ไอ้เหี้ยกูดูหนังอยู่กูนึกว่าโฆษณาในเว็บไอ้สัส
ไอ้ไก่ไม่น่าเลยไปเลยกูแบบไก่รูปตายคู่ไอ้อ่ะ
User left your channel.
แป๊บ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 เอาจามแล้วก่อน เอาเลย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 มาพร้อมละ
เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เสียวโดนยิงว่ะถ้ากูโดนตอดยาทีนี้ชิบหายนะ อ๋อมูเสียวโดนฆ่าตายว่ะไอ้เหี้ย
กูก็โดนเสียวหายนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไปป่าละเมาะชิบหายไอ้เหี้ย
มึงไปไหนเนี่ยเพื่อน
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูว่าแถวริม แถวริมอ่ะไอ้เหี้ยจุดริมอ่ะ
User joined your channel.
พี่กาย
บนหินมีบนหินมีมันเห็น
พี่เขตเขาไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่อะไร
เนี่ยเขาอยู่ชื่อในเกมแต่เทียเขาไม่อยู่อ่ะ
ไม่ไงมาแล้วไงมาหลุดมั้ง
ในเกมชื่อมันอยู่ไปในที่ไปไหนไม่รู้
ก็ทีเอสก็อยู่แล้วไงเข้ามาไง
ไหนอ่ะ
User was moved to your channel.
เนี่ยไอเขตเนี่ย
ไอโดอยู่ไหนวะ
โอเคห้องล่างมา
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
เนี่ยกูมีอยู่9 วันไอ้สัตว์
มึงก็ไม่ต้องกินไงเพื่อนเราต้องแบบซื่อสัตย์
กูกะแบบเอามาโกงปั๊มเลือดเลยนะอาหารใหญ่นะ
โกงปั๊มเลือด มึงนี่หัวหมอจังวะ
ไกลแล้วพุ่มหลังเราจะเข้าแน่นอน
เราคาดไปว่า
มันปรับโลบอกเออถ้ามันปรับไฮมันเห็นกูนั่นน่ะเห็นเรานะพุ่มนั่นน่ะ
เขาน่าจะปรับโลอ่ะเพราะว่าคอมเขาแต่กูปรับไฮ
แต่พี่โจคอมแรง
คอมแรงพี่โจเล่นร้านอยู่ ออมกูเสียมึงตายแม่เดินยังไงเนี่ย
อยู่หลังมังเกยนี่ อันนี้ปะ ข้ามมังเกยอะโดนไหม
ไม่ได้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 
ข้ามมังเกยไม่ได้ออกนะเว้ย
เออข้ามบังเกอร์ได้แต่ถ้าออกอะโดนเนี่ยนะถ้าไปยังไง
โดนไหม
โดนนี่เหี้ยอย่าเฮ้ย ออมหน้าเรา ออมมาแล้ว ออมอยู่เดิน
โดนโดนโดน
ตายหนึ่งไอ้เหี้ย
หลังเข้าในไปดูหลังให้ ไอ้โลกเดินมาโง่เลยอ่ะ
ดูท่าตายน้องโลไป <laughs> ออมกลัวมันอยู่หน้าเรานี่แหละวะไอ้เหี้ย
ไอ้เขตอะไรอยู่แถวหน้าเราแหละ
User joined your channel.
กายครับ
ครับ
รับผมเข้าแคนนะครับ
เนี่ยหน้ากูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้เล่นกิจกรรมอยู่
เดี๋ยวนอนรอ
เอ้าก็รับแล้ว
อ้นอะนะ
รับเข้ากันแล้วที่จอยมานะ
โอเคใช่แล้ว
ออมอยู่หน้ากูออมอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากู
เดี๋ยวพอตัวละครลงเตียงการนอนแป๊บ
ไอเขตอยู่หน้ากู
ไหนวะ
มึงอ้อมขึ้นมึงอ้อมขึ้นด้านบนมึงอ้อมขึ้นด้านบน
หน้า มึงบ้าเปล่าเดี๋ยวโดนไม่โจหวดดิเพื่อน
เอาปืนอะไรวีไล่ยิงกันนะพี่
ปืนพก
ผมมี Desert แล้วว่าให้ยืม
ไหนวะ
มึงอ้อมขึ้นด้านบนมันอยู่ต้นไม้หน้ากูมันจะมีต้นหนึ่งที่ติดกับบังเกอร์ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไหนวะ
เนี่ยต้นไม้หน้าเรา
อ๋อไล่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 
เนาะ
น่ะอยู่ต้น
ไม่ตายเฮ้ย
อยู่ไหนละ
นะมันอยู่ต้นดำมันอยู่ต้นดำนะต้นหน้ากูนะต้นดำนะ มึงอ้อมขึ้นมาอ้อมขึ้นมาไม่ตายว่ะ ออมออมออม
มึงก็เดี๋ยวกัน ชาร์จเลยมึงชาร์จเลย
ตาย
สวยงาม
เฮ้ยกูมี Desert Eagle มาไปกระบอกนึง
มันแรงแรงว่ะ
แรงแรงโคตรแรงเลยกูยิงไอ้โล่สองนัดตายอะสองสามนัดอะ
เอามาดิมา เขาอยู่เขาว่าเขาอยู่ตรงหินที่เดิมแน่
อ่ะ พร้อมแม็กกัน
เฮ้ย
กูเจอแล้ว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 หน้าเราหน้าเราไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเผลอไปกด whisper พูดไอ้สัตว์เอ้ย ในพุ่มด้านล่าง
เอ้ยน่ะเห็นไหมพุ่มด้านล่าง
เออพุ่มด้านล่างกันแหละตัวพี่โจสีดำอะ
เอาไงดีเพื่อนเอาไงดี
กูเอาบนกูเอาบนอยู่กูเอาบนอยู่ พุ่มนี้เคลียร์ไม่มี มั้งนะ
พุ่มนี้เราอยู่กันนะ เขาอยู่กันนะ
User joined your channel.
เฮ้ยมันกลับหินเดิมแล้วมันกลับหินเดิมแล้ว ไม่ตายไว้เฮีย
โอเค
มึงอ้อมมึงอ้อม มันยิงกูมึงรู้มันยิงกู
ปืนอะไรวะ
ซิกว่าซิกเซอร์
เอ้ยมันแรงก็เฮียแล้วปืนโคตรหัวควยเลยมึงอะ
เฮ้ยแรงนะเว้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
กูอ้อมอยู่กูอ้อมอยู่ เสียว ตายว่ะ
User left your channel.
โอ้ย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  ไกลมึงชาร์จเลยเหรอใจเย็นดิ
User joined your channel.
เอาแป๊บลงแป๊บ โดนโดนโดน
เออมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วมันยิงกู
ตายหมดเลย
เฮ้ยเกือบตายแม่งเกือบหมด
User joined your channel. User was moved user
เฮ้ย
your channel. User joined your channel.
ปืนโอ้โหดูปืนนี่
รู้จักกระเป๋าแชมป์แชมป์
ปืน19911ปืนโคตรไก่เลย
เคมามามา
ไอ้ตูนแม่งเอาปืนมาให้กูยืมแม่งโคตรน่ารัก
เออ
ไม่กูไม่มีปืนอื่นแล้วไง
ปืนอะไรเนี่ยไอ้กายเรายิงกูดิกาย
ไม่เจ็บไม่คันเลยไอ้เหี้ย
เรายิงกันที่ปืนที่พี่เขาใช้อะ
เฮ้ยแรงอยู่นะเว้ยไอ้ปืนน่ะไอ้ปืน
เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
แต่มันยิงยากไอ้ลูกมันไม่ค่อยตก
เล่นอะไรกันอยู่อ่ะโหล
ไอ้เอ้ยเอาหายไปไหนแล้ววะกูทิ้งเหรออยู่ไหนแล้ววะ
พี่กายเล่นอะไรอยู่อ่ะ
เล่นกิจกรรมกิจกรรม
เล่นด้วยได้ปะ
มันจบแล้วมันจบแล้ว
อ๋อ
ต้องถาม กิจกรรมต่อยมวยเปล่า หรือเอามีดฟันดิ
จะไปเล่นกันยังอ่ะเซิร์ฟหก
เออไปเล่นไหนพี่กายปะ
แรงนะเว้ยโลกของรางวัลคืออะไรโลกของรางวัลอ่ะ
ไปเล่นเควิวกันปะ
มาเอาของคืน ไอ้โลมีอะไรบ้างวะ B93 มา
User left your channel.
แม็ก
กี่แม็ก
3
ไอ้โล โลเอาไปให้เขตด้วย
พี่โจเมื่อกี้แบบกาหัวตั้งนานนะเฮีย เห็นได้ไงวะ
แล้วได้อะไรวะ
แล้วแต่น้องโลเขาจะให้ ไปละบ๊ายบาย
เหี้ยอะไรก็
เอาพี่กายไปไหน
เอ้ยโลโล
เอาจะเล่นต่อเหรอ
ไปเขตด้วย
เปล่าจะพี่กายจะไปไหนล่ะ
จะไปวอ
เออไปวอลเปล่า